มาแล้วครับ วันนี้ ข้าวงายลาบเหนียวครับ ใส่ผักไผ่ไปนะครับลาบศูนย์เลยครับ เกลือเติมลงไปเลยครับเกลือ บ่ต้องกลัวมันเค็ม ข้าวงายนะครับลาบเหนียว เครื่องในซอยมะม่อนี่ดีดีสดนะครับเครื่องในซอยมะม่อใส่นี่นะครับ เดี๋ยวเขาอย่างไม่ยะลาบเหนียวกันกินข้าวงาย เด้อพี่น้อง ข้าวเมียงวันละอย่าง ลาบเหนียวเมืองแปร่ แห่ระเบิด เหตุเกิดอยู่เมืองรอง เอาอย่างมาแลกกับบ่ยอมครับพี่น้อง ครับนะงานก็ เออ ใส่พริกลาบลงไปนะครับ พริกลาบนี่เป็นของเมืองร้องนะครับเมืองร้องเมืองแปร จัดหม้อครับเอ้ยวันนี้เจ้านี่นะมึงเอ้ย มา เลือดเทลงไปนะครับเลือด จะไปใส่มันนักครับ บอกมาให้บดีเพราะเดี๋ยวมันจะแฉะ เลือดแล้วก็ดีดีแต่แต่เลยนะครับ ดีแต่แต่ของผมเลย นี่ก็บ่ต้องใส่นักโอ้ โลลงลุมเนาะ ผมปิดมือให้งานนี้ มานะ ลาบเหนียว นี่นะครับเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยังเหนียวเลยอ่ะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวแบ่งใส่จานกินแล้วนะครับเอาไง มาเด้อพี่น้อง แต่งจานให้งามๆกินกับต้มขม ต้มขมก็ได้เนี่ยไว้แล้วครับ ร้อย มาแล้วครับเขาไง ลาบขม แกงอ่อม เขาไงครับเขาไง เออมาเด้อพี่น้อง สัตว์อย่างสักโบกกันเจ้านี่ นี่มา มันถึงจะเข้ากันนะเอา มันถึงจะเข้ากันนะ แก้วแปงก็แตกหายไปหมดครับ เออ อืม ตัวไม่มือแดงเห็นแล้วเจ้านี่ อ่ะ อือหือ หัวแม่มือแดงแหมแล้วลาบผม อืม อืม ประมาณพี่น้อง เนาะ มะระขี้นก บ้านเขามันอยากแกนน้อยนะ แต่เพ่อยากแกนใหญ่น้อยหนึ่ง เหมาะล้ำ แกงอ่อมอะแกงอ่อม อืม เชียงในควาย เออ อยู่ไปจะมีอะไรเงี้ยเหมาะเราคนเมืองแปรครับ อืม ขมเหมาะ แกงอ่อม อ่ะผักไผ่ กันปลูกปะนั่นเนาะ ผักไผ่หรือเขาห้องพักกระเสริมนะ ใส่อีสานห้องพักแถว อืม ว้าว เหมาะ อืม เสลียม เสลียมออกหยอดเหมาะ มันเข้ากันกำแล้ว กินกับลาบผมมันเขานะเข้ากันกำแล้ว เอาละ เข้าไงเลยพี่น้อง แปดโมงละ สองสามบกเว้ย นะ มาเด้อ ใครอยู่ใกล้เคียง เข้าด้วยกัน อืม สุดยอดล้ำครับ แล้วขออนุญาตกินข้าวกัน คลิปมาหม้อได้ย่างให้พอ งวดหน้ากับข้าวเมือง โอเคครับฝากติดตามด้วย สวัสดีครับ